I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สแกนลอนนะครับชี้การตัดสินใจย้ายมาหงแดงเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว คาลัมสแกนลอนนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของลิเวอร์พูลบอกว่าการย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมซิตี้มายังถิ่นแอนฟิลด์ของเขาคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ดาวรุ่งในวัยสิบแปดปีนะครับรายนี้ย้ายมาร่วมทีมหงแดงเมื่อสองปีก่อนและตอนนี้เขาก็ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเจอร์เก้นคล็อปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องง่ายจริงๆผมรู้ว่าต้องทำอะไรผมรู้ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาของผมสแกนลอนกล่าวกับการตัดสินใจย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ ครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับผมผมดีใจมากๆมันเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ ผมไปสนามฝึกซ้อมพบกับโค้ชผมรู้ว่าผมได้พบสถานที่ที่สมบูรณ์แบบในการพัฒนาการเล่นฟุตบอลของผมมันเหลือเชื่อเลย ที่นี่เป็นสโมสรที่น่าทึ่งซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งแฟนบอลที่คลั่งไคล้มันเป็นทุกสิ่งที่คุณสามารถขอได้จริงๆผมรู้ในทันทีว่านี่คือสโมสรพิเศษที่ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งสแกนลอนยังได้พูดถึงการประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลที่ได้ลงเล่นเกมเจอกับตูลูส ยังมีอีกมากที่ผมต้องการปรับปรุงและมีเป้าหมายมากมายที่จะต้องทำให้สำเร็จผมขอให้มันใช้เป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจริงๆชัดเจนว่าการมาที่ลิเวอร์พูลนั้นเป็นเป้าหมายที่ผมตั้งเป้าเอาไว้เสมอตอนที่ผมกลับมาครั้งแรกผมมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยดังนั้นมันจึงขัดขวางความก้าวหน้าของผมนิดหน่อยผมมีเวลาเล่นเกมที่จำกัดแต่ผมก็มีเป้าหมายเดียวกันเสมอแผนเดิมตลอดมาอยู่ที่นี่เห็นได้ชัดว่าเมื่อมันมาถึงผมพร้อมแล้วผมทำงานอย่างหนักตลอดทั้งฤดูกาลก่อนหน้านี้เพื่อสิ่งนี้มันเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับบอกว่าความสามารถของหลุยส์ ดิอาซในการเล่นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งนั่นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สโมสรลิเวอร์พูลคว้าตัวเขามาร่วมทีมเมื่อสองปีก่อนหลุยส์ ดิอาซนะครับสามารถลงเล่นในหลากหลายตำแหน่งในแนวรุกนะครับปีกซ้ายปีกขวาก็ได้แล้วก็เป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างได้ ดังนั้นความสามารถของดิอาซซึ่งถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งปีกขวาในการชดเชยการจับไปของโมเมดซาลาห์ในเดือนมกราคมนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรูปแบบการเล่นในระบบใหม่ของทีมหงส์แดงซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งปีกให้เล่นลึกลงมาหน่อยและอาศัยเท้าขวาที่ถนัดในตำแหน่งนี้ซึ่งแน่นอนนะครับนั่นก็เป็นช้อยที่น่าสนใจสำหรับเจอร์เก้นคล็อปเพื่อที่จะโยกดิอาซไปเล่นเป็นปีกขวาหรือแม้แต่กระทั่งจับเอาฮาวิเลียตไปเล่นเป็นปีกขวาก็ได้ในตอนที่ซาร่าไม่อยู่ประมาณหนึ่งเดือน เจคอบมีความเชื่อมั่นนะครับในตัวของหลุยส์ ดิอาซและเชื่อว่าดิอาซจะกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง หลังจากที่เขาต้องเผชิญในปี สองพันสิบสาม ซึ่งดิอาซได้รับบาดเจ็บดิอาซสมควรได้รับโอกาสและความเชื่อมั่นอย่างมากจากนี้นะครับ โมเสส เอนริเก้ครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลชื่อว่าเปาลินยากองกลางจากฟูลแลมนั้นเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับทีมลิเวอร์พูลและจะเป็นคนที่ช่วยลิเวอร์พูลคว้าความสำเร็จคว้าแชมป์ได้และก็เป็นคนที่ลิเวอร์พูลตามหาอยู่ โมเสส เอนริเก้นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่หงแดงกำลังเล็งอยู่ โดยโมเสส เอนริเก้ให้ความคิดเห็นว่าผมคิดว่าถ้าคุณมองดูมิดฟิลด์ตัวรับในเวลานี้คุณจะพบว่าเจ้าเปาลินยานั้นจะต้องติดหนึ่งในห้าของผู้เล่นยอดเยี่ยมในตำแหน่งนี้อย่างไม่ต้องสงสัย และผมก็อยากให้เขาย้ายไปที่ลิเวอร์พูลผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะประเภทที่ลิเวอร์พูลต้องการในตำแหน่งกองกลางตัวรับและกำลังมองหาอยู่อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามพวกเขาพยายามสัญญากับเจ้าเปาลินยามาแล้วในเดือนมกราคมผมคิดว่าฟูลแลมจะต้องเรียกร้องค่าตัวที่ไม่มีใครอยากจะจ่ายแต่ถ้าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์มันแตกต่างออกไปผมคิดว่าเขาน่าจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้และผมเชื่อว่าหากลิเวอร์พูลสอยเจ้าปาลินยาไปร่วมทัพ ก็จะทำให้ได้แชมป์ติดไม้ติดมืออย่างแน่นอน ส่วนตัวแอดมินแล้วนะครับโอ้โหเอนโดกำลังเล่นดีเลยครับซึ่งแน่นอนเอนโดนั้นกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของค่าตัวนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับเอนโดถูกกว่าอย่างเยอะ ซึ่งก็ซื้อมาแค่สิบหกล้านปอนด์สำหรับเอนโดส่วนเจ้าปาลินยาเนี่ยได้ข่าวว่าถูกโกงราคาค่าตัวไปถึงสี่สิบล้านปอนด์แล้วนะครับซึ่งอายุก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับไม่ใช่วัยรุ่นนะฮะตอนนี้เจ้าปาลินยาก็ยี่สิบแปดแล้วนะครับ ในการฝึกซ้อมล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้นะครับไม่พบจาเรลคอนซ่าร่วมซ้อมด้วยนะครับโดยกองหลังในวัย ยี่สิบ ปีนะครับไม่ได้ฝึกซ้อมใน session ต่างๆโดยคาดการณ์ว่าเขาไม่ได้เข้าร่วมซ้อมในการฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ แต่ยังไม่มีรายงานนะครับว่าเขาได้รับบาดเจ็บหรืออะไรกันแน่แต่แน่นอนว่าคนที่จะได้ออกสตาร์ทยืนเคียงข้างกับเวอร์กิล ฟานไดค์ในเกมพบกับนิวคาสเซิลก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้มากกว่าคนอื่นๆในตัวเลือกทั้งหมดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กภายในทีมณเวลานี้โดยล่าสุดนะครับจาเรลคอนซ่าได้ยืนเจ็บคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ในเกมที่เอาชนะเบอร์ลี่ไป สองศูนย์ นะครับแต่ว่าทางฝั่งของอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นได้ยืนคู่กับทางฝั่งของเวอร์กิล ฟานไดค์ในเกมพบกับอาร์เซนอลดังนั้นอาจจะเป็นการสลับกันลงเล่นนะครับแต่ตัวหลักน่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ ซึ่งนัดเจอกับทางฝั่งของนิวคาสเซิลน่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเพื่อรักษาความสดในช่วงการแข่งขันที่มีค่อนข้างเยอะของลิเวอร์พูลนะครับ สอบไม่ผ่านดีนะที่หงไม่ยืมตัวหรือว่าซื้อขาด คุณไม่ได้ไปต่อนะครับเอริกเทนฮากไม่ต้องการเซ็นสัญญากับโซเฟียอัมราบัตแบบถาวรอีกต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดและจะปล่อยตัวกลับคืนต้นสังกัดเก่าในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คือฟิออเรนติน่า ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลของพวกเราเคยเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจแต่ตัวนักเตะอยากย้ายไปแมนยูมากกว่านะครับ เราปิดท้ายกันที่เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตความพร้อมนะครับตัวเจ็บของลิเวอร์พูลการเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับอัปเดตความพร้อมสองนักเตะภายในทีมตัวหลักนะครับที่บาดเจ็บไปก่อนที่จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราขึ้นนำมาจากฝูงหลังผ่านไปสิบเก้าเกมแต่ก็ยังเป็นทีมที่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคนไม่ว่าจะเป็นติอาโก อัลคันทาราเซวานบัตติกคอตาสมิการ์รวมถึงเจอมาติปที่ทั้งหมดก็ยังคงพลาดในการลงเล่นต่อไปในช่วงข้ามปีขณะที่แอนดี้โรเบอร์สันฟูลแบ็กสกอตแลนด์ก็ยังคงต้องพักต่อแต่สำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินามีลุ้นคัมแบ็กกลับคืนสู่ทีมในเร็วๆนี้ โรเบอร์สันยังคงต้องพักต่อจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่และยังคงไม่ได้ใกล้เคียงกับการลงมาซ้อมกับทีมได้เลยนั่นหมายถึงว่าเขายังคงห่างไกลกับการกลับมาลงเล่นอีกครั้งซึ่งผมคิดว่าในเดือนมกราคมเขาคงมีโอกาสใกล้เคียงในการกลับมาอีกครั้งส่วนสำหรับแม็กอลิสเตอร์เราจำเป็นจะต้องประเมินร่างกายของเขาในการซ้อมว่าเขาพร้อมมากแค่ไหนติโก้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นฟูสภาพร่างกายแต่เราต้องมั่นใจได้ว่าเขาจะพร้อมจริงๆแล้วเราจะไม่เร่งรัดใช้งานเขาเร็วเกินไป เช่นเดียวกับบาร์เซติกที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีกับการฟื้นฟูสภาพร่างกายเจเก้นเขากล่าวทั้งนี้นะครับนี่จะเป็นเกมสุดท้ายของนักเตะภายในทีมทั้งวัตรุเอนโดและโมเมซาลาห์นะครับซึ่งทั้งสองคนจะไปร่วมทีมชาติในทัวร์นาเมนต์แมตช์เอเชียนคัพและแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ซึ่งเจเก้นคล็อปก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลคุ้นชินกับเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่เราต้องเสียซาลาห์ไปกับรายการแข่งขันนี้เราเคยเสียซาลาห์และซาดิโอมาเน่มาก่อนแล้วแล้วเราก็เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้แล้ว บ่ต้องย่านว่าต้องเป็นห่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องจวดคือเก่า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่สามสิบธันวาคม
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ